สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ในคู่มือการปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นเอกสารแนบท้ายหนังสือวเจ็ดสิบแปด ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคลิปนี้มาพูดคุยกันต่อนะครับ ในข้อสอง แนวทางการดำเนินการตามกฎกระทรวงในหมวดสอง ข้อหก วงเล็บสอง และวงเล็บสี่ ในหมวดสอง ข้อหก วงเล็บสอง และวงเล็บสี่เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือกรณีที่ สองจุดหนึ่ง เนี่ยกรณีที่หน่วยงานของรัฐประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้างผลิตภัณฑ์ยางพารา หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามหมวดสอง ข้อหก วงเล็บสอง ก็คือผลิตภัณฑ์ของร้านค้าสหกรณ์หรือสถาบันเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับรอง โดยหน่วยงานของรัฐสามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อร้านค้าสหกรณ์หรือสถาบันเกษตรกรกับกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยตรงนะครับ โดยทั้งนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างได้ด้วยโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ สองจุดสอง เนี่ยกรณีที่หน่วยงานของรัฐประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้างผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเองหรือบริการขององค์กรหรือมูลนิธิเพื่อคนพิการ ที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานของรัฐตามหมวดสอง ข้อหก วงเล็บสี่ โดยหน่วยงานของรัฐสามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อองค์กร มูลนิธิ หรือองค์การสงเคราะห์คนพิการกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมโดยตรง ทั้งนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างได้โดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างตามข้อ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง เนี่ยหากหน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับ จะใช้วิธีการคัดเลือกหรือวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดซื้อผลิตภัณฑ์ จากร้านค้าสหกรณ์สถาบันการเกษตรนะครับ หรือ ซื้อผลิตภัณฑ์ ที่ผลิตขึ้นเองหรือบริการขององค์การ องค์กรมูลนิธิเพื่อคนพิการก็ได้นะครับ ที่ได้รับการรับรองเนี่ยสามารถใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงได้เลยนะครับ ต่อมาในข้อที่สาม แนวทางการดำเนินการตามกฎกระทรวงในหมวดที่ เจ็ดทับสอง หมวดที่ เจ็ดทับสอง เนี่ยก็คือการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สามจุดหนึ่ง หากหน่วยงานของรัฐประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยกำหนดรายละเอียด คุณลักษณะเฉพาะหรือร่างขอบเขตของงานเป็นพัสดุที่มีรายละเอียดหรือคุณสมบัติที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่นกรณีหน่วยงานของรัฐต้องการซื้อกระดาษ เอ สี่ และประสงค์จะซื้อกระดาษที่มีคุณสมบัติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ให้กำหนดรายละเอียดคุณลักษณะได้ตามที่ที่หน่วยงานต้องการ แต่หากหน่วยงานประสงค์จะซื้อกระดาษ เอ สี่ ที่มีคุณสมบัติ เฉพาะทั่วไปนะครับ ก็ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดตามที่หน่วยงานของรัฐต้องการนะครับ ก็คืออาจะซื้อ ก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ สามจุดสอง เนี่ยเมื่อดำเนินการตามข้อ สามจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ประสงค์จะซื้อ จัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบรายชื่อพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้โดยตรวจสอบในฐานข้อมูลบัญชีรายชื่อสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของกรมควบคุมมลพิษนะครับ ที่เว็บไซต์กรมควบคุมมลพิษ หนึ่งจุดสาม เนี่ยเมื่อตรวจสอบรายชื่อแล้วปรากฏว่าพัสดุที่จะจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวเนี่ยมีผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการเพียงรายเดียว นะครับ ถ้าเป็นเพียงรายเดียวเนี่ยก็ให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงจากผู้ขายหรือผู้ให้บริการโดยตรง หากพัสดุที่จะจัดซื้อจัดจ้างมีผู้ขายสินค้าผู้ให้บริการตั้งแต่สองรายขึ้นไป ก็ให้ใช้วิธีการคัดเลือกนะครับ วรรคต่อมาหากดำเนินการตรวจสอบรายชื่อแล้วเนี่ยไม่ปรากฏรายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองว่าเป็นพัสดุที่มีเครื่องหมายรับรองว่าเป็นพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีการที่กำหนดในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ หากหน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะ หรือว่าร่างของขอบเขตงานนะครับเป็นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานของรัฐนะครับก็คือจะตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้บังคับนะครับจะซื้อจะซื้อหรือไม่ก็ได้นะครับ